สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Bloxfruit นะครับ เนี่ย เซิร์ฟอะไรเนี่ย เฮ้ย map แวมไพร์โอ้ โอ้ map แวมไพร์นี่ครับ เทออกเจอครั้งแรกในชีวิต เขาจะ trade กับผมไหม ดูดิ โอ้ โอเคไปเซิร์ฟวีดีกว่า โอเค มาแล้วนะครับ มีเวลาไม่มาก โอ้โห อีก30 นาที 28 นาทีนะครับ หมดจากเป็น1 ชั่วโมง โอ้ โอเค ต้อนรับวันฮาโลวีนนะครับ แต่งตัวอย่างนี้เลย เพิ่มมาแค่2อันคือควันที่ เอ้ย 3อันที่ ก็คือมีด ที่หยิบไม่ได้หยิบได้แค่มีดนี้ กับ ไฟที่อยู่ตรงหัวไหล่ ตรงคอ กับ ตัวอะไรเนี่ย ก็คลิปนี้ก็มาเล่นเกมนะครับตรงเราฮาโลวีนซึ่งน่าจะเลยมาแล้ว ฟาร์มและฟาร์มนะครับ ลอง skill โอ้ สามทิศ โอเค ขอเก็บกล่อง โอ้ โอเค โอ้ โอเค ไปฟาร์มกัน เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน พี่เก็บกล่องไม่ใช่เหรอ ครับ เก็บกล่อง เก็บกล่อง เฮ้ย มีกล่องตรงนี้ด้วย โอเค เริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่า เรา quest แล้ว โอ้ อีก 24 นาทีนะคะก็จะเป็น1ชั่วโมง เออ ต่อถ้าปีกอยู่แล้วเนี่ย สู้ต่อไป ไป ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่า อ๋อ ลืม โอเค อีกสองตัว โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย